นางตานี ผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย นางตานีเป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี หรือบางคนเรียกว่าพรายตานี ลักษณะโดยทั่วไปของนางตานีจะเป็นหญิงรูปงาม นุ่งห่มสบายสีเขียวตามแบบสตรีไทยโบราณ มีกลิ่นกายหอมดอกกล้วย ริมฝีปากแดง ผิวออกสีเขียว ไว้ผมยาว นางตานีมักปรากฏกายอยู่ใกล้บริเวณที่มีต้นกล้วย โดยปลายเท้าทั้งสองข้างลอยอยู่เหนือพื้นดิน แต่ที่น่าสนใจก็คือ ลักษณะของนางตานีจะขึ้นอยู่กับลักษณะของต้นกล้วย ถ้าต้นกล้วยตานีมีลำต้นอวบ นางตานีก็จะมีรูปทรงท้วม ถ้ามีลำต้นโปร่ง นางตานีก็จะมีรูปร่างผอมเพรียวไปด้วย เรื่องราวของนางตานีนี้ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้บ้านเรือน เพราะกลัวว่ากล้วยตานีเหล่านี้จะมีพายตานีอาศัยอยู่ด้วย แต่ก็มีบางบ้านที่ปลูกไว้ใกล้เรือน เวลาจะนำใบตองไปใช้ ก็จะหักก้าน หรือเอาเฉพาะใบตองเท่านั้น เพราะเชื่อว่าถ้าตัดเอาเข้ามาในเรือนทางก้าน จะถือเป็นลางร้าย อาจจะเป็นเหตุให้คนเสียชีวิต เนื่องจากในสมัยโบราณ นิยมนำใบตองกล้วยตานี3ใบ รองก้นโลงศพ กล้วยตานีนี้ถ้าถึงคราวออกปลี ชาวบ้านมักจะทำพิธีพลีพายนางตานี โดยนำเครื่องคาวหวาน ข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน น้ำหอม และเครื่องหอมไปเซ่นไหว้ นอกจากนั้นยังนำอัญมณีของมีค่า แหวนและสร้อยคอทองคำไปคล้องที่วงปีกล้วย เป็นเครื่องประดับ และนำผ้าสีไปพันรอบต้นกล้วยตานี เปรียบเสมือนการได้นุ่งห่มผ้าให้แก่พรายตานี จากนั้นก็จะขอพรให้คุ้มครองรักษาคนในบ้าน หรือให้มีลาภ บางก็ว่า ดอกในปีกล้วย หากผ่านพิธีปลุกเสกแล้ว จะใช้สำหรับสีปาก เพื่อให้เกิดเมตตามหานิยม พูดจาน่าฟัง ทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตา ทำให้เพศตรงข้ามหลงรักได้ง่าย ว่ากันว่า ถ้ากล้วยตานีต้นไหนที่ทำพิธีเซ่นไหว้แล้วออกปลีกลางต้น เชื่อกันว่ากล้วยตานีต้นนั้นมีพรายตานีมาสิงสถิตแล้ว และมีความเชื่ออีกอย่างว่า หากชายโสดที่มีความรู้เรื่องพายนางตานี และทำพิธีเรียกได้อย่างถูกต้อง พรายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝัน และยอมเป็นเมียของคนคนนั้น แต่คนสมัยก่อนเชื่อว่า ผู้ใดที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้น มักจะมีอันเป็นไป เพราะพลังชีวิตของทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกัน การถ่ายทอดพลังนี้จะเป็นอันตรายต่อฝ่ายชายที่เป็นมนุษย์ทำให้ร่างกายซูบผอม แก้มตอบ เหมือนคนอดอาหาร จะแก้ได้ด้วยการนิมนต์พระภิกษุหรือเชิญหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ให้ทำพิธีกรรม ให้คนทั้งสองแยกจากกัน และอุทิศส่วนกุศลให้นางตานีไปสู่สุคติ บางตำนานก็บอกว่า นางตานีไม่ใช่ผีขี้หึงอย่างที่เห็นในสื่อต่างๆ หลายคนเชื่อว่าหากใครได้นางตานีเป็นเมียแล้ว ชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นไม่ได้อีก แต่จริงๆแล้ว นางตานีเป็นผีเมียที่ดีมาก หากมาขออนุญาตมีเมียเพิ่ม นางตานีก็อนุญาตให้มีได้ อีกทั้งยังจะช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีอีกด้วย ไม่มีหึงหวงแยกเขี้ยว หรือร้องตีโพยตีพายเหมือนเมียมนุษย์ มีบางตำนานบอกว่า นางตานีเป็นผีที่มีเมตตา คอยช่วยเหลือนักเดินทาง และพระภิกษุที่พบเจออันตราย หรือหลงทาง และจะดุร้ายเฉพาะกับผู้ชายที่มีความคิดชั่วร้ายเท่านั้น โดยเฉพาะพวกที่ทำร้ายผู้หญิง เด็ก และสัตว์ที่อ่อนแอ คนที่ตัดต้นกล้วย หรือไม่เคารพนางตานีจะถูกหลอกหลอน แต่บางคนก็เชื่อว่านางตานีเป็นผีที่ให้โชค และมักจะคุ้มครองเด็กและสตรี จึงมีชาวบ้านจำนวนมาก มาถวายเครื่องบูชา ธูปเทียน ดอกไม้ และขนมหวาน แต่บางตำนานก็บอกว่า นางตานีเป็นผีที่อันตรายต่อผู้ชาย โดยเฉพาะชายโสดที่จะถูกล่อลวงให้หลงรัก และหลังจากที่ได้พรายตานีเป็นเมียแล้ว หากไปรักคนอื่น คนคนนั้นก็จะถูกพรายตานีตามไปหักคอให้ตายเพราะความหึงหวง
ปอบผีโพง ผีเจ้าคิดเจ้าแค้นชอบสาปแช่งคน ผีโพงเป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านทางภาคเหนือของชาวไทย จัดว่าเป็นผีปอบประเภทหนึ่ง การเป็นผีโพงนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น บางก็ว่าเกิดจากผู้เล่นไสยศาสตร์แล้วควบคุมวิชาไม่ได้ จนถูกคาถาสะท้อนกลับทำให้ตนเองกลายเป็นผีโพง บางก็ว่าเกิดจากผู้ที่ทำกรรมหนักในชาติก่อน ทำให้ชาตินี้ถูกผีโพงเข้าสิง บางก็ว่าเป็นผีโพงที่บรรพบุรุษที่มีวิชาเลี้ยงมา และสืบทอดกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือบางก็ว่าได้รับการสืบทอดจากผีโพงโดยตรง ผีโพงนั้น ลักษณะภายนอกเหมือนคนทั่วไปในยามกลางวัน ทว่าในยามกลางคืนจะมีแสงสว่าง บางครั้งก็เป็นดวงไฟสีขาว สีแดง สีเขียว หรือสีม่วงที่รูจมูก พวกมันชอบกินเมือกคาว ของสกปรก ศพ และเลือดของสัตว์ เช่น กบ เขียด รกของทารกที่เพิ่งเกิดใหม่ ทำให้บางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผีกระสือ ผีโพงเป็นผีที่ระมัดระวังตัวอย่างมาก เวลาออกหาเหยื่อมันจะเอาผ้าห่มมาคลุมหมอน ทำให้เหมือนว่ามีคนนอนอยู่เพื่อไม่ให้คนในบ้านสงสัย เรื่องที่น่าประหลาดของผีโพงก็คือ หากมีคนกลุ่มหนึ่งพบผีโพง และพูดขึ้นว่าเห็นผีโพง จะมีเพียงผู้ที่พูดเท่านั้นที่เห็นผีโพง คนอื่นๆที่ไปด้วยจะไม่มีใครเห็นราวกับถูกมนต์คาถาบางอย่างกำกับไว้ ผีโพงเป็นผีเจ้าคิดเจ้าแค้น หากผู้ใดทำมันไม่พอใจมันก็จะสาปแช่ง ด้วยการเอาก้านกล้วยที่ตัดใบออกหมด เขวี้ยงไปยังหลังคาบ้านของคนคนนั้น ทำให้คนในบ้านนั้นพบกับภัยพิบัติต่างๆนานา เช่น ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เป็นโรคร้ายแรงรักษาไม่หาย หรือถึงขั้นเสียชีวิตยกครัว คนโบราณจึงมักสั่งไม่ให้ทิ้งก้านกล้วยไว้นอกบ้าน เพราะกลัวผีโพงจะนำไปเป็นอาวุธ หรือบางรายที่โชคดีหน่อย ไม่ถูกผีโพงฆ่า ก็จะได้รับทองคำเป็นค่าปิดปากจากผีโพง ทว่าทองคำนั้นจะกลายเป็นใบไม้ธรรมดาทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้น เพราะผีโพงเสกขึ้นมาเอง สาเหตุที่ผีโพงต้องปกปิดตัวเองให้ดี เพราะหากมีผู้ใดรู้ตัวจริงและเรียกชื่อของมัน ผีโพงก็จะตายภายใน 1-3 วัน ในสภาพที่มีแผลเน่าพุพองหรือตุ่มน้ำทั่วตัวเหมือนกับกบเขียดที่มันชอบกิน แต่ก่อนที่มันจะตายมันจะถ่ายทอดความเป็นผีโพงแก่ผู้ที่มีความแค้นกับมัน หรือผู้ที่เปิดโปงมัน ด้วยการพ่นน้ำลายใส่หน้า หรือใช้อุบายทำให้คนคนนั้นกลืนกินน้ำลายของมัน และคนคนนั้นก็จะกลายเป็นผีโพงตัวต่อไป ผีจักระ ผีแมวสั่งตาย ผีจักระหรือผีแมว ถือเป็นผีป่าประเภทหนึ่ง มีลักษณะภายนอกเหมือนแมวบ้าน แต่ตัวใหญ่กว่า ขนสีดำยุ่งเหยิงกระด้าง ทวนไปข้างหน้า หางยาว ดวงตาสีแดงเลือด ไม่ชอบเข้าใกล้ผู้คน ชอบกินเนื้อดิบๆ เลือดสดๆ และซากศพของสัตว์น้อยใหญ่ เมื่อมองไกลๆ มันจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแมวธรรมดา ผู้คนจึงไม่ระวังตัว และเมื่อถูกผีจักกะจ้องเล่นงาน ก็จะเสียชีวิตโดยไม่รู้ตัว ผีจักกะมีลักษณะการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่มีเหยื่อรายใดหนีรอดได้ เรียกว่าการสั่งตาย จึงมักถูกหมอผีใช้ให้ไปจัดการศัตรูหรือคู่แข่ง การสั่งตายก็คือการที่เหยื่อมองหรือสัมผัสผีจักกะ จากนั้นจะหัวใจวายและตายในที่สุด หรือบางรายวิญญาณหลุดออกจากร่างและเสียชีวิตทันที โดยไม่มีแผลภายนอก มีเพียงหมอผีที่เลี้ยงผีจักกะตัวนั้น ที่สามารถสัมผัสผีจักกะได้ โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ นอกจากนี้หลายคนยังเชื่อว่า ผีจักกะคือแมวดำที่กระโดดข้ามโลงศพแล้วปลุกชีพศพให้กลายเป็นผีดิบหรือทำให้ศพเฮี้ยน ผีจักกะเกิดได้หลายสาเหตุ 1. เกิดจากแมวธรรมดาที่ถูกผีเข้าสิงทำให้ชื่นชอบการกินเลือดเนื้อและของสกปรก 2. เกิดจากแมวที่กินเนื้อสดๆเลือดสดๆรกของทารกหรือซากศพบ่อยๆเมื่อสัมผัสกับพลังความชั่วร้ายมากๆเข้าจึงกลายเป็นผีแมว 3. เกิดจากอาคมของหมอผี หมอผีจะใช้อาคมมาสร้างผีจักกะแล้วเก็บไว้ในป้องไม้ไผ่แล้วปล่อยออกมาเฉพาะตอนที่ให้กินอาหารและสั่งให้ไปฆ่าศัตรู ปกติแล้วมันจะไม่ชอบอยู่ในป้องไม้ไผ่หากว่าหมอผีเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดีผีจักกะก็จะยอมอยู่แต่ในปล้องไม้ไผ่แต่หากปล่อยให้มันอดๆอยากๆมันก็อาจจะออกไปหาอาหารกินเองซึ่งได้แก่นก หนู แมวธรรมดาหรือแม้กระทั่งมนุษย์ที่มีจิตอ่อนก็ตกเป็นเหยื่อของมันได้เหยื่อของผีจักกะจะตายโดยไม่มีบาดแผลภายนอกแต่ตามเนื้อตัวจะมีร่องรอยถูกสัตว์มีเขี้ยวกัดแทะ เมื่อถูกสั่งให้ไปจัดการศัตรูผีจักกะจะไปขุดรูอยู่รอบๆบ้านของเหยื่อทำให้บ้านของเหยื่อที่ถูกสั่งตายมีรูประหลาดรอบๆบ้านหากสำรวจก็จะพบว่ารอบๆรูเหล่านั้นมีขนแมวดำติดอยู่ เคยมีเหตุการณ์สยองลงข่าวครึกโครมว่ามีผู้พบคนเสียชีวิตพร้อมกันทั้งบ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ในยามปกติคนบ้านนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่างและเมื่อสำรวจรอบบ้านก็พบว่ามีรูประหลาดที่อธิบายไม่ได้ผู้คนจึงสันนิษฐานว่าคนบ้านนี้โดนผีจักกะสั่งตายยกครัว เรื่องเล่าสุดหลอนพระกินเณรพระพุทธรูปกินคน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2460 มีพระรูปหนึ่งเดินทางไปยังวัดร้างบนเชิงเขาของจังหวัดนครสวรรค์ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณป่าทึบถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ฝุ่นและใยแมงมุมบรรยากาศมืดสลัวดูวังเวงและน่ากลัวเป็นอย่างมากทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้แต่เมื่อชาวบ้านเห็นว่าพระรูปนี้ดูสง่างามน่าเคารพนับถือจึงได้นิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสช่วยกันจัดการพัฒนาปรับปรุงวัดทำให้จากเดิมเป็นวัดร้างก็กลายเป็นวัดที่ดูสะอาดและเริ่มเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมีผู้คนเข้ามาทำบุญมาขอบวชพระบวชเณรมากขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างดูจะดำเนินไปในทางที่ดีจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ลึกลับบางอย่าง จู่ๆสามเณรที่วัดก็เริ่มหายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุทีละคน ตอนแรกผู้คนก็คาดเดาไปว่าสามเณรที่มาบวชนั้นยังเป็นเด็ก คงหนีจากวัดไปเที่ยวเล่นซุกซน หรือหนีกลับบ้านโดยไม่บอกให้ทางวัดรู้ เพราะกลัวจะถูกลงโทษ แต่เมื่อทางวัดสอบถามไปยังบ้านของสามเณรเหล่านั้น พ่อแม่ผู้ปกครองกลับให้คำตอบว่าไม่พบลูกๆหลานๆตั้งแต่สามเณรไปบวชที่วัด ทุกคนก็เริ่มเป็นกังวล กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุกับเด็กๆ และในระหว่างนั้นก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นในอุโบสถของวัด ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสามเณรเหล่านี้ โบสถ์ที่ว่านี้แต่เดิมมีพระพุทธรูปปางยืนขนาดสูงเท่ากับคนประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์สามเณรหายตัวไป พระพุทธรูปกลับเปลี่ยนเป็นปางนอน โดยเอามือข้างหนึ่งดันเศียรไว้ ทั้งยังมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีเศษจีวรเปื้อนเลือดติดอยู่ริมฝีปากของพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งคาดว่าเป็นของสามเณรที่หายตัวไป ตอนแรกทางวัดคิดว่าอาจมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายสามเณรจึงออกคำสั่งให้สามเณรและพระห้ามออกจากกุฏิในยามกลางคืนเด็ดขาด แต่ก็ยังมีสามเณรที่หายตัวไปอยู่เรื่อยๆทำให้พระสงฆ์สามเณรในวัดและชาวบ้านที่รู้เรื่องเริ่มลือกันเรื่องพระกินเณรและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นไม่กล้าเดินผ่านโบสถ์นี้คนเดียวแม้แต่ตอนกลางวัน ท่านเจ้าอาวาสกลัวว่าเรื่องราวจะร้ายแรงไปกว่านั้น จึงแก้ปัญหาด้วยการจ้างช่างมาทำประตูเหล็กล้อมกรอบพระพุทธรูป แต่บางตำนานก็บอกว่าท่านใช้ตะปูตอกปิดปากพระพุทธรูป เพื่อเป็นการลงโทษที่กินสามเณรหรือบางก็บอกว่าเป็นตะปูลงอาคมไม่ให้พระพุทธรูปกินคนได้อีก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนก็ตาม ต่างก็ได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกันก็คือ ไม่มีสามเณรหายตัวไปอีก เหลือไว้แต่ตำนานเรื่องพระกินเณรสุดเฮี้ยนมาจนถึงปัจจุบัน ผีม้าบ้อง ผีครึ่งคนครึ่งม้า ผีม้าบ้อง เป็นผีพื้นบ้านของทางภาคเหนือ เป็นผีป่า มันเป็นผีที่มีลักษณะของคนและม้าผสมกัน โดยท่อนบนตั้งแต่หัวจนถึงลำตัว จะมีลักษณะเป็นคน ส่วนท่อนล่างเลยลำตัวลงมา จะมีลักษณะเป็นม้า เป็นได้ทั้งเพศชายและหญิง แต่จะพบเพศหญิงน้อยมาก บางครั้งก็มักปรากฏกายในลักษณะของม้าเต็มตัวเลยก็มี ผีม้าบ้องมีนิสัยขี้โมโห รักสนุก และมักมากในกาม หากพบเจอเพศตรงข้ามที่หน้าตาดี ก็จะพุ่งเข้าใส่ทันที ตำนานเล่าว่าผีม้าบ้องมาจากชายที่ทำงานหนักทั้งชีวิต ไม่เคยได้เที่ยวเล่นหรือมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเลย จนกระทั่งสิ้นอายุไข เมื่อกลายเป็นผีแล้วก็เกิดความเศร้าเสียใจและเสียดายในชีวิต จึงเข้าสิงร่างของเด็กหนุ่ม เพื่อไปกระทำการต่างๆ ทั้งกินเหล้า ทำลายข้าวของ หรือไปจีบสาว แต่บางตำนานก็บอกว่ามันเกิดจากวิญญาณของม้าที่ตายแล้วไม่มีคนทำบุญให้ เมื่ออดอยากมากเข้า วิญญาณนั้นก็ออกหากินด้วยตัวเอง บริเวณที่ผีม้าบ้องวิ่งผ่าน จะมีเสียงฝีเท้าดังกุบกับกุบกับ และมีซากสัตว์เกลื่อนกลาดตามทาง และรั้วบ้านยังพังเสียหายอีกด้วย ผีม้าบ้องเพศหญิง มักจะชอบหนุ่มน้อยหน้าตาดีที่ยังไม่โตเต็มที่ มันจะแปลงร่างเป็นสาวสวยเพื่อหลอกล่อไปยังที่ลับตา เมื่อเด็กหนุ่มไปกับผีม้าบ้อง ก็จะถูกพบเป็นศพในวันถัดไป ตรงกันข้ามกับผีม้าบ้องเพศชาย ที่มักจะเกลียดชังเด็กผู้ชาย โดยเฉพาะพวกที่กำลังเสียงแตก มีหนวดเคราขึ้น หรือกำลังโตเป็นหนุ่ม เมื่อพบเจอเด็กหนุ่มลักษณะนี้ ผีม้าบ้องจะเข้าไปทำร้าย หรือเอาเท้าถีบไปที่หว่างขาอย่างแรง จนเด็กเสียชีวิต แต่บางครั้งมันก็เลือกที่จะเข้าสิงเด็กหนุ่มเหล่านี้ แล้วใช้ร่างนั้นไปเที่ยวเล่นจีบสาวอย่างสำราญ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เด็กหนุ่มที่ถูกสิงก็จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างมาก เพราะออกไปเที่ยวเล่นทั้งคืน และยังถูกสูบพลังชีวิตไปด้วย หากผู้ใดถูกผีม้าบ้องสิงติดๆกันเรื่อยๆ ก็จะทำให้เหนื่อยตายได้ ส่วนหญิงสาวที่เที่ยวเล่นกับผีม้าบ้อง จะไม่ได้รับอันตรายใดๆ หากหญิงคนใดไม่เล่นด้วย ผีม้าบ้องก็จะหันไปหาหญิงรายอื่นแทน ไม่มีการบังคับฝืนใจแต่อย่างใด